ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ สาม นาทีเองเออแค่ สาม นาทีก็จบแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีคลิปยาวๆมาให้ชมกัน เราดูคลิปไตเติ้ลสั้นๆกันนะครับ แปลงเนี้ยนะมา สิบเอ็ด ไร่ สาม งานอ่าสิบเอ็ด ไร่ สาม งานอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี มันไม่ไกลกรุงเทพเลยนะ มันห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสักร้อยกิโล ประมาณร้อยกิโลอ่ะขับรถก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็ถึงนะครับ ห่างจากวัดป่าเลไลอ่าวัดป่าเลไลหลายๆท่านนี่รู้จักดีเลยนะครับ เป็นวัดประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยค่อนข้างเอ่อเป็นที่โด่งดังเลยนะหลวงพ่อโตนะครับ ห่างจากวัดป่าเลไลมาถึงแปลงนี้ประมาณสัก สิบห้า กิโลได้อ่าแปลงนี้เป็นโฉนดผืนเดียวเลยนะ ผืนเดียวเลยนะครับ แต่ผมเปรียบให้เห็นภาพก็คือเหมือนโทรศัพท์มือถือเราที่เราถือแล้วนี่แหละนะครับอ่ามันติดถนนด้านด้านยาวๆอ่ะอ่ายาวเกือบสามร้อยเมตรเลยนะครับ แปลงนี้ที่ติดถนนนะครับ ยาวเกือบสามร้อยเมตร แล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงด้วยอ่าน้ำพร้อมไฟพร้อมนะครับ หมดเนี่ยเฉลี่ยมันหนึ่งไร่หนึ่งมันสี่แสนห้าเฉลี่ยนะ แต่ขายยกแปลงไม่ได้แบ่งขายนะครับห้าล้านสามอ่าห้าล้านสามนี่ออกค่าโอนให้ด้วย ออกค่ารังวัดให้ด้วยอ่าแล้วยังไม่ต้องจ่ายตังค์ถ้าสนใจชอบมาจำแค่ สองหมื่น แล้วไปจ่ายอีกทีหนึ่งนู่น ตอนที่เป็นโฉนดเป็นชื่อเราแล้วเราค่อยจ่ายทีเดียวเลยอ่าเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ผมว่ามันสวยเหมือนกัน มีมะม่วงเนี่ยเกือบสิบสองไร่นี่มีมะม่วงประมาณสักเจ็ดร้อยแปดร้อยต้นประมาณคร่าวๆนะนะส่วนใหญ่ก็ปลูกมะม่วงเต็มพื้นที่เลย ใช้ระบบน้ำหยดเอานะ ระบบน้ำหยด มีร่องน้ำรอบด้านรอบรอบที่พูดง่ายๆเหมือนตัวยูอ่ะรอบด้านหมดเลยนะครับเอ่อแปลงเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งคือถนนทางเข้าประมาณสักสามร้อยเมตรเป็นถนนหินคุกอย่างอื่นดีหมดนะอย่างอื่นดีหมด เอามาพัฒนาเอามารีโนเวทเอามาทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะเพราะว่าโดย ง่ายๆเลยพื้นเพของแปลงนี้มันสวยอยู่แล้ว อ่ะก็ลองดูแล้วกันสำหรับคนที่มองหาสวนที่จะมาปลูกบ้านกลางสวนอยู่ในชุมชนไม่เปี่ยว แต่ก็ไม่วุ่นวายไม่มีอะไรไม่มีคนมาแบบวุ่นวายจนเกินไปอ่ะบางทีสวนเนี่ยไปอยู่ในชุมชนมากเกินไปบางทีก็ก็ก็วุ่นวายนะพูดตรงๆนะคนขับรถผ่านไปผ่านมาบางทีก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบสันโดษแต่มันก็ไม่เปี่ยวนะเป็นเรื่องที่เปี่ยวมันก็อันตรายนะครับเปี่ยวไม่ใช่ว่าซื้อที่แปลงหนึ่งไปอยู่นู่น สิบยี่สิบ กิโลจากบ้านเรือนคนเงี้ยมันก็น่ากลัวบางทีเราไปอยู่เงี้ยเกิดไม่สบายอะไรขึ้นมาเงี้ยมันก็ลำบากนิดนึงนะครับก็แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสนใจยังไงผมให้เบอร์ไว้นะนี่นี่เบอร์ผมนี่ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ใครอยากชมคลิปเต็มๆก่อนก็ทักทายมาแล้วกันนะคลิปเต็มๆเลยเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยผมจะไปรีวิวให้ชม อ่ะโอเคสำหรับแปลงนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ชอบถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวมาเจอเจอกันมาทักทายกันแล้วกันนะฝากไว้ด้วยสำหรับเกือบสิบสองไร่ ห้าจุดสาม ล้านยกแปลงหรือเฉลี่ยไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น ไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านเลยร่ำรวยร่ำรวยนะใครชมชอบฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยเนาะไปแล้วครับ